อ้าวล่มแล้ว
รถจะถ่ายมึงลงเฟซ
เสร็จมาได้ขึ้นบ่ได้แล้วบัดนี้
หัวเอาคนไม่นาง
แต่ลงเฟซจบเจือไป
โอ้นี่ก็ล่มล่มล่ม
แล้วก็สิหัวกูเนาะ
ใช้บอล ให้เฮาปลูกบอลใด
บ่มันตั้งแต่ตั้งแต่หัวนะมาพี่นี่มึงมึงมึงแบ่งกันกับลาวนี่
อ๋อเออแต่แต่หัวได้มาเลยเนาะ
ย่างวิทย์ก่อน
เอาบ่เอาหลายก็ได้ดอกแต่แต่หัวมันนี่ก็
ใส่
แต่หากต้นไม้น่ะก็ได้ลงมานี่
นะ เท่าใด
ว่าคงมึงก็คงลาวให้มึงแบ่งให้ลาว
อ่า
ถั่วปักเทียแท้นะ
นายนายมักถั่วโอ้ขอบใจละลาย คุ้มหนึ่งเขาใส่จักจักจักเม็ดเนี่ย โอ้คุ้มละเม็ดบ่
สี่ห้าเมตรก็ใส่พวกจะมันบ่ออก
สี่ห้าเม็ดคุ้มหนึ่ง อ๋อนี่มันออกงอกไปเลยพี่น้องนี่
ตั้งแต่ก็ลงไปชิด ถอกลงก็ลงไปชิด
<laughs>
ปลูกแล้วหมดนี่ก็ได้พร้อมกันจะได้กินพร้อมกัน
อ๋อแมนแมน
จะลงได้หมองมันนั่นนั่นมันยังเป็นน้ำอยู่เดี๋ยวมันล่มฮะ
ไปได้อันนี้สิทางปลูกอยู่เทิง
อืม <laughs> กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็มา อ่า ดินริมฝั่งโขงพี่น้องเอ้ยชาวบ้านเพิ่นมาหาปลูกผักปลูกหยังเนาะตามริม อ่าแม่น้ำพี่น้อง
จักแล้วกูก็บ่จื้อ
นี่เนาะน้ำคลองก็เริ่มบกลงหลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย นี่แท่นี้ยังอยากล่มอยู่เนาะ อ่าแต่เวลาล่มบ่มีคนดึงขึ้นเด้อ
ว่า
<laughs> ตอนบจรมาอยู่แรกน้ำคลองขึ้นพูดพี่น้องเลยแต่ฝั่ง แต่ฝั่งคลองพูดเนาะตอนนี้เริ่มลดลงเลยพี่น้องเลยลิลี่ ขึ้นมาขึ้นมา นี่เนาะแต่ฝั่งคลองก็เริ่มแห้งเลยพี่น้องเลย เพิ่นก็เริ่มมามาปลูกผักปลูกหยังใส่เลยพี่น้อง ปลูก
เออเขตนั่นแหละฮะไม่ซักไว้แล้ว
มักถั่วมักแตงเนาะปลูกสลีป๊อปลูกทางปลูก อันนี้เวลาเขาปลูกเขาบ่ได้โฮดบ่ไม่ได้ปลูกทิ่มไว้บ่
บ่บ่ บ่มีการหดปลูกทิ้งไว้มีแต่จอบกินอย่างเดียว
อืม อ๋อพี่น้องเอ้ยน้ำก็ บกลงหลายเติบเนาะ
เพิ่นคือเสี่ยงแต่ว่าเพิ่นผู้นี้น่ะ เสี่ยงยันลมอยู่นี่
<laughs>
รถกับคนใหญ่ครับลมลงเขาสิดึงเพิ่น เข้าตกฟ้ากันได้สิสิดึงนี่
เพิ่นมาบอกอ่าเพิ่นมาขอบอล ปลูกพี่น้องเลย ให้เพิ่นอ่าเสียเนาะเพิ่นให้อ้าวล่มแล้ว
รถจะถ่ายมึงลงเฟซ
เสร็จมาได้ขึ้นบ่ได้แล้วบัดนี้
หัวเอาคนไม่นาง
<laughs> โอ้
แต่ลงเพชรจบเจือไป
โอ้โอ้นี่ก็ล่มล่มล่ม
แล้วก็สิหัวกูเนาะ
ฟ้า
กูแล้วก็สิไปปลูกได้ของกูนะนะ
พี่กระปุกพี่แล้วพี่พี่
เออเทิงกูแหละ
อืม มันยังบ่ทันแห้งฮะถ้ามันแห้งก่อน
เออ
ปลูกเพิ่ง
กูลงไว้ได้กูจะตาย
อืม ใส่บอลเอ่อให้เฮาปลูกบอลใด
ว่ามันตั้งแต่ตั้งแต่หัวนะมาพี่นี่มึงมึงมึงแบ่งกับลาวนี่
อ๋อเออแต่แต่หัวได้มาเลยเนาะ
กูภาพ ย่างวิทย์ก่อน
อ๋อบ่เอาหลายก็ได้ดอกแต่แต่หัวมันนี่ก็ไปแต่หาหาต้นไม้น่ะก็ได้ลงมานี่
ใส่ ฮะ เท่าใด
ว่าของมึงกับของลาวเนี่ยมึงแบ่งให้ลาว
อ่า
ตัวของข่อยน่ะมันอยู่ลุ่ม
อ๋อ
อันอันพูดทั้งหลังนะของเขาต่างหาก
อ๋อคือฟังนี่เนาะของเจ้าเนาะ
พูดหนึ่งได้ผูกของข่อยน่ะอยู่ภาคลุ่มผูกอันนี้พูดหนึ่งอีกได้เนี่ย
อ๋อ อันนี้ของผู้หนึ่งอีก
เออ ของอ้าย อ้ายตัวนี้นะของข่อยมันละ
<laughs> คือว่ามีหลายคนเนาะพี่น้องโอ้ช่วงเพิ่นมาปลูกหลายๆคือสิม่วนครับพี่น้องเอ้ยเวลา
ไม่ไหวแล้วคือเพิ่งกู
เวลามันขึ้นมันหยังเนาะเวลาปลูกติดเลยพี่น้องเอ้ย ปลูกถิ่มไว้บ่ได้ฮดได้หยังเนาะ ดินอันนี้เป็นดินงามพี่น้องเอ้ยบ่ยากโพดหยังหยัง
กูว่าบอกเบิดเลยนี่ อย่าว่าสิชักลักมาให้นี่
อืม
อุ้ยล่มได้อันนี้ก็
<laughs>
เจ้ากระปุกไปทางนั้นแต่มันแห้งเจ้ากระปุกไปทางนั้น
อ๋อ อืม
ทางนี้นะของเขา
เอาค่อยแต่พี่ลงมาพี่บ่
เออ
อ๋อ โอเคบ่ได้เอาลายบันไดดอกปลูกใส่มันพอได้กิน
แต่มึงมึงมึงกับแบ่งให้ลาบัดนี้นะ
<laughs> อ่า
มึงจะเอาเขตไหนกับแบ่งให้ลา
โอ้โหจะใช้ผ้าใช้อย่าง
พี่มึงบอกบอกแต่พี่ชอบถูก
เออพอกระโดดไปทางโพด
เออ
อ๋อ มื้อนี้ได้หยังมาปลูกใส่มื้อนี้
มันแก่ไหมหมักถั่ว
อ๋อมันเกี่ยวในมักถั่ว
เจะได้ไรนายหมักถั่วนะ
ยัง มักถั่วแบบใดมักถั่ว
หมักถั่วลายๆหน่อยลายๆขาวๆลายๆ
อืมมักถั่วลาย อ๋อ
ตัวนี้นะนี่ นี่ป่ะ
ชักลักไว้ให้
อ๋อ
ปลูกรถบักถั่วบักเถี่ยแท้นะ
อ๋อนายนายมักถั่วเออขอบใจละลาย คุ้มหนึ่งเขาใส่จักจักจักเม็ดเนี่ย หรือว่าคุ้มละเม็ดบ่
สี่ห้าเมตรก็ใส่ไปรถจะมันบ่ออก
สี่ห้าเม็ดคุ้มหนึ่ง อ๋อนี่มันออกงอกไปเลยพี่น้องเนี่ย
ตั้งแต่ก็ลงไปชิด ถอกลงก็ลงไปชิด
<laughs> อ่า
ปลูกก็เลยหมดนี่ก็ได้พร้อมกันจะได้กินพร้อมกัน
ปลูก
อ๋อแมนแมน
มันจะลงได้หมองมันอ่ะนั่นมันยังเป็นน้ำอยู่เดี๋ยวมันล่มฮะ
ไปได้อันนี้สิทางปลูกอยู่เทิง
อืม <laughs>
เครื่องก็จะปลูก
ใส่ตะค่าใส่
หลายลงไปแล้วแล้วมันแห้งมาเบ้ย
บ่ของคอยตะค่าใส่
นี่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 
อ๋อตะค่าเจ้าเสียบลักไว้นะบ่
นี่ตัวนี้
โอเค
มาไปหาไม้หมดนั่นเพื่อนนายซักนั่น
อืมโอเคพี่น้องโอ้ก็กว้างเติบเลยพี่น้องนี่ จะพูดมาพี่เนาะทางนี้ให้มันแห้งมันยังก่อน
นั่นน้ำลงสำนักกระปลูกลงสำนักได้
อ๋อ
แล้วสิปลูกยังปลูกผักหอมผักเฮ็ดจากน้ำลงก็ขุดลงไปน้ำ
ของตัวเองมากี่ไร่กี่ไร่
อ่าอ่า
เรื่อย จนน้ำน้ำเช้าอยู่
อืม สิปลูกพวกหมักถั่วหมักแตงนี่แหละหมักสาลี
มันแห้งสิโยนลงน้ำมันนี่นะ
อ๋อ พี่น้องเอ้ย โอ้ทางนี้ยังลบอยู่เนาะ นี่ก็มีลายเจ้าพี่น้องเอ้ย ทั้งเบิดนี่มีจักเจ้าอยู่ในนี่นะ
ก็มาปลูกน้ำกันเบิดกะหลายหั้นแหล้วลูกเจ็ดแปดคนพุ่น
อ๋อ โอ้เจ็ดแปดคน
เขาปลูกปลูกบ่ได้มาปลูกก็มี
อืม
เขาบ่เขาบ่อยู่เขาก็บ่มาปลูก
นี่ นี่หลายเจ้าพี่น้องเอ้ย คิดว่าของผู้เดียวเบิดนี่นะป๊าด
ลูกหลายคน ลูกแปดคนเก้าคนพุ่น ยังบ่ได้ปันกันเขาจะปลูกก็ปลูก
อืม นะเพิ่นก็มาปลูกมาตัดหญ้าเสียหญ้าออกพี่น้องเอ้ย
โอ้ยแล้วเนี่ยอันนี้ขึ้นท่วมบ่ได้เห็นไปจังได้อันนี้นะ
อืม ปลูกก็ได้ขายอยู่บ่หรือว่าเพราะปลูกไว้กินไว้หยัง
โอ้ยคันมีผู้ชื่อก็ขาย
อ๋อ
มันบ่ค่อยได้ขายดอกบัดช่วงนั้นนะคงไผก็มีบ้านในบ้านเขาปลูกกันเบิดอยู่ใช้ก็มี
อืมแม่นเนาะแถวนี้มันใกล้ฝั่งคลองแบบไผกับปลูก
บ่มีไผชื่อไผบ่
<laughs> เพราะได้ปลูกได้กินเนาะพอได้แบ่งญาติพี่น้อง
เขาอยากเก็บกินให้บ่เจ๊เราเห็นไปเลยเดี๋ยวมีไผมาเก็บมาเก็บเพิ่นแล้วอ่ะ
อ๋อ
ทั่วนะ เก็บกินโลด เก็บมามันก็บ่ได้กิน
อืม โอ้เวลาน้ำคลองลงนี่สิขากพี่น้องเลยคนมาหาปูหาปลาเนาะหา ปลูกผักปลูกหญ้าแถวริมฝั่งคลองนี่พี่น้องเลยขี่กระเดือนกันหลายหลาย
รักแดง
โอเคโอเค
ของเจ้าไปหารักนั่น
อ่าอ่า
ไปไล่เติบไปเด้
อ่าโอ้ยสำนีกับพ่อแล้ว <laughs> สำนีก็รู้แล้วคำ <laughs> ดุ นี่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้สิปลูกอ่าในหมักในหมักถั่วเนาะ ทางเอื้อยไปเอาให้นี่พี่น้องนี่ เดี๋ยวว่างๆก่อนพี่น้องเอ้ยสิมาอ่าลงมาปลูกมาอย่างเนาะ เดี๋ยวให้ทางนี้มันแห้งก่อน ทางนี้มันยังล่มอยู่พี่น้องเอ้ยย่างบ่ได้ดอกทางนี้ เพิ่นก็หาทางทำความสะอาดเนาะแบบ ให้มันแปลนมันอย่างหาทางหาเสียหญ้าหาตัดหญ้าออกพี่น้อง
เพราะว่าที่เอาข่อยลงเฟซลงไลน์ทางจะปอกปอกอยู่ได้เลยนะ
YouTube ได้บ่แม่นเฟซไลน์ได้เห็นทั่วประเทศได้ <laughs> จะได้ออกประเทศนอกพอได้เนี่ย
เห็นทั่วประเทศชมกระทงขาดก้นนะ
<laughs> เออบ่เป็นหยังดอกบ่เห็นหน้าเห็นตาปิดหน้าปิดตาไว้อยู่ครับบ่ฮู้ดอกว่าเป็นไผ <laughs> อ่าตัวพี่น้องเอ้ยเวลาน้ำคลองลงเพิ่นก็สิปลูกลงไปจนสุดอ่า น้ำคลองพุ่นเนาะ น้ำคลองลงสำไหนก็ปลูกลงสำนั้นพี่น้องเอ้ยแบบปลูกตามหญ้าลงไปเลยที่ อ่าของไผของมันเนาะ ผมบ่จรก็ได้พูดพี่น้องเอ้ยเนี่ยแต่ค่ารักนี่เนาะมา แต่ค่ารักเพิ่นเสียบไว้แล้วก็บ่อนนั้นพี่น้องเอ้ยโอ้ก็หลายเติบพี่น้องเอ้ย ปลูกก็โอ้กินบ่หวาดบ่ไหวพี่น้องเอ้ยนี่
โอ้ยยังคือยัง
ปลูกลงไปนี่
ปลูกปลูกก็ได้หด
อืมปลูกทิ่มไว้ซื่อเนาะ เวลายามเช้าแล้วมัน มันมีหมอกมีหยังเนาะ มีหมอกอ่าน้ำยังพี่น้องเอ้ยขึ้นมายามเช้าแล้วมันแบบ เป็นดินงาม เดี๋ยวให้มันแห้งกับพี่น้องสิหาอ่าซื้อในหมักอ่า ในข้าวโพดเนาะในหมักสาลีแล้วก็หมัก อ่าแตง หมักแตงหมักกระแตงน้อยๆเขาเรียกหมักแตงอย่าง
แตงกัว
ในน้อยๆฮะได้ที่
อันนั้นมันแตงขี้ไก่
แตงขี้ไก่ ในมันมีขายบ่
นี่
ซื้ออยู่แถวใด
เพื่อนบอกอิ่มเนี่ยเพื่อนห้านใหญ่เพื่อนทางกลางนะ ห้านห้านค่าทั้งกิ่งทั้งในทั้งกลางนั่น
อ๋อ
แล้วมันเฮากันบ้านนั่น
อ๋อบ้านบนคูนี่บ่
เออ
อ๋อโอเคเดี๋ยวไปหาซื้อมา
มีวัตถุอย่างมาโคตรมา โคตรกับนี้
อืมโดยโดยโดยยังไม่ได้ไปหาซื้อไก่พี่น้องเลย ยามหาปูหาปลากับพ่อแต่พี่น้องนี่
แล้วปัวหัวหอมนี่
เวลาปลาคลองขึ้นนี่คนตึกสะดุ้งก็คือสิเต็มอยู่เนาะแถวนี้หาปูหาปลา อืม นี่พี่น้องเลย เดี๋ยวจากมือเมื่อใดว่างๆพี่น้องมาหาใส่เบ็ดตามตะฝั่งคลองนี่เนาะนี่ เสียบอ่าทิ่มไว้พี่น้องยามเช้าแล้วมายามเอา ปลาที่มีตัวใหญ่เนาะ น้ำก็ยังขุ่นอยู่เลยพี่น้องเอ้ยยามได้น้ำของใส่นี่
เดือนหนึ่งเดือนสองคนเลย
เดือนหนึ่งเดือนสอง ทำไมที่เป็นว่า เพิ่นสิเอาน้ำของขึ้นกะให้มันใสก่อนพี่น้องเอ้ย นี่มันยังขุ่นอยู่เนาะ ยามน้ำใสเพิ่นจังสิเก็บขึ้น ช่วงนี้ก็อ่า เป็นน้ำในอ่า นั่นกับพี่น้องน้ำบาดาลก็เนาะใส่แทงไว้หดต้นมงต้นไม้ก็ น้ำของใสเพิ่นเพิ่นจังสิอ่า เอาขึ้นไปเก็บไว้ ดีเลย มักลงริมน้ำเนี่ย ขี่กระเดือนกับป๊อต เวลาใส่บงใส่เบ็ดก็เพิ่นมาหาคุดเอาแถวนี้แหละพี่น้อง เวลาจะไปหาคุดจิหล่อคุดแถวได้สะ
โลกก็เท่านี้แหละ โลกลง
ตามแต่ฝั่งคลองแบบนี้นะบ่
เออแล้วเราจะไปหลบกี่ตมในมือนะนะ
พอคิดว่าคุดอยู่ตามเทิงตามดอนพุ่นใด
อุ้ย
อ๋อคุดอยู่ตามแต่ฝั่งนี่บ่
มันลงของไปเลยเห็นไหมบอกว่าจะ
พอนี่พี่น้องนี่ขวดจิหล่อเลิกจะบ่ยามนี่
บ่เลิกปะได
อืม นี่เนาะ หาคุดตามแต่ฝั่งคลอง โอ้พี่น้องขวดจิหล่อ ขวดขี้กระเดือนกัน
ว่ามันค่อยขี่กระเดือนในชาติตอนนั้นแล้วบักโพดไปปลูกใช่ ตอนนามันเราจะปลูกบักโพดใช่ ตอนนานะ
เป็นดินทรายนะพี่น้องดินทรายเกี่ยมตม
ใช่ปลูกบักโพดมันปลูกจากเป็นนี่นะแต่ที่ปลูกใช่อยู่
อืม โอ้ยามหาปลามาตึกสะดุ้งพี่น้องคือสิขากเนาะปนแถวน้ำวนน้ำหยังนี่
ได้เห็นไหมเขาพูดดูตึก
เนาะ ใส่เบ็ดเสียบเบ็ดทิ่มไว้
สองเดือนสามศิลปะถึงแล้ว
พี่น้อง หวานหวานในผักกาดเนาะใส่ บ่จอนเดี๋ยวให้มันแห้งก่อนพี่น้องบ่จอนจะสิมาปลูกเนาะเพราะมันยังล่มอยู่ยังยังอยู่ ย่างลงก็บ่ได้เนาะมันยังอันนั้นอยู่ยังเป็นตมอยู่ จากมือสิมาหาคุขี่เรือนใส่เบ็ดพี่น้องใส่เบ็ดเสียบแต่ไว้แถวนี้เนาะ ใส่มองกับ ก็ได้คือกันพี่น้องไง มองอ่ะปลาน้อยเนาะมองสั้นเอามาใส่ ตามตะฝั่งคลองนี่ ก็น่าจะเธออยู่ปลาน้อยผู้ผู้ เพิ่นหาปลาพี่น้องไง หาปลายามมองเนาะ บ้าลูก นี่สิเป็นหัวทางขึ้นพี่น้องนี่ ลาวเนาะลาวจับเวลาขึ้นเวลาอย่างเนาะมันชันมันอย่าง พอจอยพอแล้วยามแรงพอแล้วพี่น้องจะสิมาปลูกเนาะ ยามแรงจะสิลงมาปลูกมาหาทางมาหาอย่างแถวนี้พี่น้องเลยทางไม้ทางหยางออกเนาะ มาแปลงทางขึ้นเลยพี่น้องเลย เอาจกเอาเสียมมาขุดมาอย่างเนาะเวลาเขาย่างขึ้นก็จะได้สะดวกสบายจำบน อ่าพลาดล่มพี่น้องเลย โอ้ตะ ให้ในแต่ฝั่ง คลองทางไหนมันบ่สั้นปานใดพี่น้องบ่คือทางนั้นเนาะทางนั้นสั้นแห้งอะไร พอดีแล้วพี่น้องพี่น้องเมื่อ เอาอ่า เอาผ้าเอาอย่างเนาะเครื่องตัดหญ้ามาแปลงพี่น้องแปลงทางพอดี อ่าพอดีเลยมันนี่สิแปลงทางเลยพี่น้อง แปลงทางอย่างลงคลองเลยทางนี้เนาะให้มันแล้วมันอย่าง ทางนี้ยังบ่ทันแล้วปานใดพี่น้องเลย พอดีเลยมันนี่สิมาแปลงให้มันแล้วเลยพี่น้องเลยลงแต่ฝั่งคลองเลยพอดี อ่าหาปลูกผักปลูกอย่างเลยเนาะนี่ สะดวกสบายพี่น้องอยู่อ่า ตามริมฝั่งคลองเนาะหาอยู่หากินกะ คำดุกับพี่น้องเลย หาปูหาปลาหาปลูกผักปลูกหยังขายเนาะ แต่ส่วนหลายคือเพิ่นว่าอะไรพี่น้องเลย ส่วนหลายยามน่ะบ่ค่อยได้ขายเนาะมีแต่ปลูกกินเองเพราะว่าต่างคนต่าง มีพี่น้องกับบ่ได้ซื้อ บ่ได้ซื้อกันเนาะขายก็บ่ค่อยได้พี่น้องเลยเพราะว่า เขาก็มีคือกันเนาะ เอาโอเคพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้กับบ่าวจรก็สิขอจบคลิปไว้สำนี้ก่อนเด้อกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้บ่าวจรนำเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง